<laughs> นอกจากมีมวยไทยนะต้องมีไก่ชนคู่กัน ทุกตัวที่มาหนึ่งเดียวในโลกนะมันถูกทำมาทำมาแค่ตัวเดียว ผมก็นึกถึง Made in Thailand นะยิ่งเรามาสู่วงการกีต้าร์ไทยด้วยก็อยากสนับสนุนช่างไทยไม้ไทยให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อาจจะเป็น อีกบทบาทหนึ่งของ คนไทยที่จะไปสู่เวทีโลก
ก่อนอื่นอยากให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดนึงนะเผื่อ
ครับ
หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก
ผมผมผมอ๊อดฮะ น้องอ๊อดคาราบาวครับ
เออ
ครับ
น้องอ๊อด <laughs> ผมไปผมผมช่างแสงนะครับ เป็นช่างทำกีต้าร์นะครับ ที่ทำกีต้าร์ด้วยไม้ไทย แล้วก็จริงๆ แล้วก็ทำไม้ไทยเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีไม้นอกด้วยทุกอย่างเป็นที่เกี่ยวกับกีต้าร์โปร่งและไฟฟ้านะครับ
ก็นิดนึง เขาเป็นช่างกีต้าร์
ครับ
expert เรื่องเรื่องกีต้าร์ พี่เลยบังคับให้เขาทำเบส
ครับ
อ๋อ
ซึ่งช่างแสงไม่เคยทำ
ครับ
ช่างแสง บ่นมากเลยว่าเขาไม่เคยทำ
ครับ
ก็ต้องทำได้ดิกีตาร์เอาจริงๆคนทั่วไปเขานึกว่าเบสกับกีต้าร์เหมือนกัน
ครับจริง
แต่จริงๆแล้วไม่ได้เหมือนกันโดยสิ้นเชิงวิธีการทำนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเบสมีถ้าเป็น สมมุติว่าอย่าง Fender เนี่ยนะฮะที่เรารู้จักกันเบส Fender เขาจะเป็น body ชิ้นหนึ่งคอชิ้นหนึ่ง ก็เรียกว่า bolt on นะครับ
อืม
ถ้าเป็น อย่าง Gibson ที่เขาฝังอะไรเขาเรียก set neck
Set neck
ครับ แล้วก็ทีนี้ของพี่ เป็น คอกับชิ้นเดียว
อืมครับ
เขาเรียก neck to body neck neck คอ
เขา
next to body อ่า
คือมันคือความแตกต่างระหว่างกีต้าร์กับเบส
ครับ
คือคือคือเบสมีมีมี
ส่วนใหญ่เบสจะเป็นแบบนั้นครับ ส่วนใหญ่เบสจะเป็นแบบนั้นก็คือ
ที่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 ราคาสูงนะ
ครับ ครับ
หมายถึงราคาสูงที่เบสเป็นพรีเมียม จะเป็นแต่ไม่ใช่ว่าไอ้ตัวที่โบออนที่เราพูดถึงว่าคนละชิ้นกันจะไม่ดีนะมันก็ดี
แล้วแต่ความชอบครับ แล้วแต่ความชอบ
ครับ แล้วก็ แต่แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนรถยนต์อะหรือนาฬิกาที่มันมีทั้งถูกทั้งแพง
ครับ
นะครับ
นี่ลุงอ๊อดในในการโชว์ขึ้นโชว์บนเวทีแต่แต่ละแต่ละครั้งนี้ได้มีการใช้เบสที่ทำมาจากไม้ไทย
ครับ เมื่อเมื่อคอนเสิร์ต เราเริ่มที่สี่สิบ
สี่สิบปี
ปีก่อนเนาะเพราะเราเพิ่งเพิ่งเริ่มทำ
ครับ
ในช่วงนั้นทำเบสนะฮะ
ครับ
รู้จักกับช่างแสงในช่วงนั้น ผมได้ช่างแสงก็แนะนำจริงๆแล้วผมไม่มีความรู้ไม่ความรู้ไม่มีความรู้เรื่องไม้มากเท่าแสง
ครับ
ก็รู้แค่นี้แหละว่าไม้นี่ชื่อนี้อันนี้เป็นไม้นี้แต่ไม่ ไม่รู้ว่า ไอ้ไม้ชนิดนี้มันให้อะไรบ้างให้เสียงอะไรบ้างให้ความ ยืดหยุ่นให้ความเอ่อเอ่อเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เอ่อ
ความลงตัวการให้เสียงครับการให้เสียงต่างๆเราใช้วิธีการทำทดลองแล้วก็ถ้ามันใช้ไม่ได้นะครับเราก็จะใช้วิธีการ
เออ คือ ให้เสียงด้วยนะฮะ มันเข้ม
เปลี่ยนทิ้งครับที่ก็ทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งไปจนจนเจอสิ่งที่น้าต้องการ จนที่น้าคุ้นเคยดีกว่าเป็นที่น้าคุ้นเคยที่เคยใช้ใน ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาก็คือในเบสที่ผ่านมาที่ลงตัวที่ชอบครับ
คือความแตกต่างมันมันแตกต่างกันชัดเจน
มันมีแน่นอนฮะไม่มีแน่นอนความ
แน่แน่นอนมีเยอะครับมีเยอะ
คือเวลาผมผมซื้อเบสแม้กระทั่งผมเคย เมื่อหลายปีมาแล้ว ผมเคยเจอไมเคิลโทบัสคนที่ทำไมเคิลเอ้ยทำอ่า
เบส
เบสอ่าโทบัสที่
ครับ
มีชื่อเสียงมากผมไปเจอเขาที่ แอล เอ
อ่า
ที่ที่แถว ผมจำได้ว่าแถวฮอลลีวูดโบลิวาร์ดสักอย่างนึงโรงงานก็อยู่แถวนั้น
ครับ
คือ คือได้คุยกันหลายเรื่องแหละมันมันต้องคุยคุยเป็นวันนะ <laughs> ไปอยู่เขาก็อธิบายนู่นนี่
อืม
ผมก็บอกเขาก็ถามผมว่า ซื้อแล้วไปไหนเขาถามก่อน ไปประเทศอะไรบอกว่ามาไทย
อืม
เขาบอกเขามาเอเชียก็นี่เขาไม่อยากขายให้
อ๋อ
เนื่องด้วย ความชื้น ความชื้นมันไม่ไม่เหมือนกับที่นู่นต่างกัน ที่อเมริกานะครับ ผมก็บอกเขาผมว่านั่นแหละสไตล์ผมว่าไว้ผมซื้อไว้เล่นที่นี่แหละ แต่ผมโกหก ผมก็ได้มาตัวแรกที่นำเข้ามาเมืองไทยตัวแรกเลยคือ คือตัวนั้นเรียกตัวคลาสสิก
อืม
มันมีตัว top ๆอยู่สามเบอร์ เริ่มตั้งแต่ standard แล้วคลาสสิก อ้าวไม่ใช่ standard แล้วก็คลาสสิก แล้วก็ signature
ครับ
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 นี่มูลค่าของกีต้าร์ที่ผลิตมาจากไม้ไทยเนี่ยมันต่างต่างจากไม้นอกมากน้อยขนาดไหน
มูลค่าผมว่ามันจะจะคิดเป็นเงินเนี่ย ผมว่ามันมันมันคิดลำบาก มันจะคิดยากตรงที่ว่า มันอยู่ที่ช่างแสงซื้อไม้หรือไปเก็บไม้มา
ครับ
หรือไม้ชิ้นนี้มันวางทิ้งไว้กองกองเพราะว่ามันไม่ต้องใหญ่โตนี่
ครับ
ไอ้ตัวตัวแรกที่ก็ทำให้อะ
ครับ
มันเป็นไม้ผมชอบมากนะที่
เดี๋ยว
จะไปไปเปิดดูได้เลยใน คอนเสิร์ตของคาราบาวสี่สิบปีคาราบาวที่เมืองทองนะฮะที่ตัวสีแบบเนี้ยสีคล้ายๆอย่างเงี้ย ตัวนั้นเป็นไม้มะขาม
อ๋อ
ซึ่งเป็นไม้มะขาม top มันนะฮะไม้มะขามซึ่งเป็นไม้มะขามที่เป็นโรคก็คือ
เชื้อราครับ
เชื้อรา
มีเชื้อรา
นะฮะเชื้อราแล้วก็ พอมา มาเอ่อเขาเรียกอะไรซอยใช่ไหมมามา
ครับมาผ่ามาผ่าบางครับผม
มาผ่าดู มันสวยมาก
ครับ
มันสวยจริงสวยสวยจนหลงไหลกับเขาอ่ะ
เรื่อง ครับ
เอ่อทั้งแสงทำทำสีอะไรไม่เอาสีสีนี่แหละ
ครับ
เคลือบอย่างเดียวครับแล้วด้านหลังมันเป็นสะเดาไหม
มาเป็นเป็นยมหอมเป็นสะเดานะครับเป็น
จำได้ละ ครับครับ
แบบ mix match กันไปแล้วเรื่องราวพวกนี้ครับจริงๆแล้วครับเรื่องมูลค่ามันก็อยู่ที่ว่า เราอย่างอย่างเราใช้ไม้ไทยนะครับจริงๆแล้วไม้ไทยอ่ะ ค่าแปรรูปจะสูงกว่าไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับทำไมเพราะต่างประเทศอ่ะไม้สำหรับทำกีต้าร์ครับมันจะมาสำเร็จรูปเลยราคาเท่านี้ แต่ไม้ไทยอ่ะอาจจะราคาเท่านี้แต่ต้องมาโดนค่าแปรรูปโดนเรื่องการเก็บรักษาเรื่องการสร้างประกอบขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับมันก็จะจะต่างกันเยอะเรื่องความทนทานแข็งแรงก็เหมือนกันนะครับก็ มันจะเป็นของเรื่องว่า เราอยู่บ้านเรา เราก็จะคุ้นเคยกับสภาพอากาศพวกนี้ อันนี้คือเป็นเรื่องหลักๆเลยที่น้องอ๊อตได้บอกมาตอนต้นเนี่ยว่า เขาไปซื้อที่ แอล เอ อ่ะจะมาใช้ที่ไทยเขาไม่ขายให้
ครับ
นะครับอ่าแต่เออ
แต่แต่แต่มันเป็นงั้นจริงพอเอากลับเก็บมาสักสักระยะหนึ่งไม้ที่เพราะเบสมันประกอบด้วยไม้หลายชิ้น
ครับ นั่นแหละ ครับ
นะครับ มันจะหดไม่เท่ากัน
ครับ
ดังนั้นพอรูปนี้เราจะรู้เลย
อ่ามันจะหดแล้วมันก็คือมันจะมีส่วนที่อ่อนส่วนที่แข็งครับลูบไปมันจะเป็นคลื่นเลยมันมันเป็นรอยรอยต่อ
อ่า แล้ว แล้วถ้าความละเอียดด้วยถ้าถ้าคนเล่นเนี่ยสังเกตดู เมื่อมันเย็น เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เมื่อมันจะเหมือนกับหดตัว สายมันจะติด
อ๋อ
ขณะไอ้ที่ตัวตัวคอนี่มันหมุน adjust ได้นะ แต่มันจะติด
แต่อยู่แต่อยู่ที่
ที่
ต้นทางไม่เป็น
ถ้าถ้าอยู่ที่ไปเล่นกลางแจ้ง ร้อนๆมันจะอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมาอย่างเงี้ย
เหมือนบิดตัวอย่างนี้
อ๋อ
มันจะบิดอย่างนี้จริงๆแล้วสายนี่สูง
ครับ
สูง
สูงสูงมาก
ครับ
ครับ
นี่นี่นี่คือคือปัญหาที่
นี่ครับ
ที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราเจอแต่พี่ พี่ทดลองเอาไม้ไทยพี่ไม่เป็นไรวะ
ใช้งานไม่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 
เออไม่ไม่เป็นไร
ขนาดเอาไว้ในรถร้อนๆนะเอาไว้รถร้อนๆลองดูครับเทสกันดูก็ไม่เป็นไร
เออ เออไม่เป็นไร
ครับทนกับ
นี่อืม
สภาพอากาศบ้าน
พี่เจอไอ้ตัวเนี้ยพี่ถึง เออว่ะ ที่เขาพูดอะจริงที่ไมเคิลโทบัสพูดจริงๆเลย
ครับ
ว่าการหดตัวนี่ไม้แต่ละ ท้องถิ่น ไม้แต่ละพื้นที่มันจะ
มันอยู่ในที่ของมัน
ความไอไอ moisture ไอ ความชื้น
อ่าความชื้น
ความชื้นจะไม่เหมือนกัน นะครับไม่เท่ากัน
ทีนี้วกเข้ามาไฮไลท์ของเราหน่อยไอการแกะสลัก
ครับ
แบบนี้เขาเรียกเรียกว่าแกะสลักอะไร
การเขาเรียกการเพ้นไฟนะครับด้วยด้วยด้วยหัวแรงครับก็คือการวาดลวดลายด้วยหัวแรง
หัวแรงบัตรกีใช่ไหม
หัวแรงบักกีที่เชื่อมเนี่ยครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนหัวได้นะครับเป็นหัวเล็กหัวบางหัวอะไรแต่ก็ต้องใช้ฝีมือค่อนข้างจะต้องต้องแม่นมากๆเลยครับเพราะว่าในการเอาไฟลงไปบนเนื้อไม้ที่ขาวๆหรือว่าเป็นเนี่ยมันเผาครับ
อ่า เดี๋ยว แสง
คือพลาดไม่ได้เลยใช่ไหม
อย่า อย่าว่าใช้หัวแรงเลยเอาปากกาให้พี่เขียนเนี่ย เดี๋ยวว่าหัวแรงเอาเอาเอาปากกาก่อนดีกว่าดินสอได้ก็ได้
ครับ ครับ
ครับ
ไม่มีทางเลย
ครับ
คือคือมันมีความพิเศษมากกว่าการแกะสลักธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหม
คือ คือคือตรงนี้มันอยู่ที่ความชำนาญของ
มากกว่าค่ะ
จิตรกร
ครับ
นะครับเราพูดตรงๆว่า อันนี้เราต้องให้เครดิตของจิตรกรชื่อคุณ
ครับอันหมาหลงครับเพื่อนผมชื่ออันหมาหลงที่เป็นเด็กเพาะช่างนะครับเป็นเด็กเพาะช่างแล้วก็เรียนศิลปะมาตอนนี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
ที่ทำทำเพลงแล้วก็มีห้องอัดเป็นของตัวเองนะครับชื่อกั้งโกบ กั้งโกบ ที่เป็นห้องอัดกั้งโกบครับแล้วก็ผลิต เพลง ทำเพลงศิลปินมากมายครับเพลงดังก็อย่างเช่นเพลงชาบูอย่างเช่นเพลงละแม่นว่าอะไรครับสายอีสานก็จะเป็นที่รู้จักกันกันดีครับแต่แต่เขาอะเรียนศิลปะมาแล้วเคยผ่านประสบการณ์ที่ไปเขียนภาพในวังที่ดูไบนะครับก็เนี่ย สิ่งที่เขาทำมาเรื่องแกะสลักเรื่องการวาดเรื่องอะไรเขาเก่งอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยเห็นเขาทำในลักษณะนี้แล้วก็ อันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่นำเข้าเรื่องนี้เข้ามาโดยการดูจากต่างประเทศนั่นแหละแต่เราก็เขียนเอาเป็น เป็นสิ่งที่ ความเป็นไทยอย่างเจดีย์อย่าง รามเกียรติ์อย่างรัตนโกสินทร์เนี่ยครับมันก็ ออกมาจากฝีมือคนไทยและเป็นลายไทยนะครับ คือคนเขียนก็เป็นแบบคนที่เก่งมากๆเลยนะครับเรื่องเส้นเรื่องลายแต่นี้และที่สำคัญคือพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้เลยครับผม
ครับไม่ได้
อันนี้คือความ
เก่งมากเก่ง
สามารถ
เก่งมากเก่งมาก
อย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างตัวนี้ใช้เวลาในการ
เฉพาะเฉพาะตัว
ทำนานไหมครับ
ใช้เวลาในการทำมาตอนแรกครับใช้เวลาในการทำนานย้ำอยู่อย่างนั้นครับก็มีการพลาดบ้างอะไรบ้างก็พยายามพยายามที่จะแก้ให้มันไม่น่าเกลียดมากที่สุดนะครับก็ใช้เวลา สองถึงสาม วันเลยนะครับ
ตัวนี้ตัวแรกใช่ไหมตัวนี้ตัวเป็น
ครับ คือ สองถึงสาม วัน
โปรโตไทป์
คือในการวาดรูปหนึ่งรูปเนี่ยเขาใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะครับแต่ว่าในการ สองถึงสาม วันนะครับความร้อนจากหัวแล้งเนี่ยทำเอามือพองแล้วก็ต้องมามาบ่มน้ำกันแล้วก็เนี่ยมันเป็นความยากลำบากแล้วก็ความร้อนมากๆเลยครับ
อย่างอย่าง จุดเริ่มต้นในการเริ่มเพ้นออกแบบลายลงไปในตัวกีตาร์เนี่ย ใครเป็นคนตั้งโจทย์ขึ้นมาหรือว่า
นายแอดครับนายอ๊อดคาราบาวครับนายอ๊อดคาราบาวไปเห็น
เอ้ยต้องต้องบอกตัวนี้ของของพี่แอดครับ
อะไรฮะใช่
ตัวนี้ของพี่แอดครับ
ใช่ตอนนี้ของนายแอดครับนี่คืออย่าง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายแอดเขาจะเป็นคนคิดเก่ง คิดคิดเองว่าผมผมเป็นช่างนะผมเป็นช่างผมยังไม่มีความสามารถที่จะคิดออกมาให้เท่านายแอดเนี่ยอย่างทรงกีต้าร์พวกนี้ครับ เป็นทรงที่นายแอดคิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยอย่างกีต้าร์พวกนี้ แล้วก็ลวดลายพวกนี้ก็คืออันหมาหลงทั้งหมดนะครับทั้งทั้งหมดในการในการสร้างลวดลายพวกนี้ครับ เนี่ย ก็จะเป็น วิธีการ paint นะครับคือ paint ก็คือให้แบบเหมือนคล้ายๆสามมิติเลยให้มันมีชีวิตขึ้นมานะครับเป็นอันนี้เป็นปลวกนะครับ
เอ่อ แสงจงเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นปลวก
ครับ
อ่ะดูดูโคซับมาที่ที่นี่นะครับ
ครับ
ที่ตัว ที่รอยแตก รอยของที่ปลวกปลวกกิน
ครับ
ปลวก
อ่าอันนี้รอยปลวกกินนะแล้วก็ไม้มันแตกมีรูอย่างเงี้ยครับเขา
คือคือทุกอย่างมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าธรรมชาติธรรมชาติครับธรรมชาติ อย่างเช่นกีต้าร์ตัวนี้ก็เป็นไม้ไทยทั้งตัวนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นไม้จำปานะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงคอเนี่ยเป็นไม้ไม้ตะแบกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้กระลึมนะครับ
อืม
แล้วก็ไม้มันแตกนะก็เลยคิดจินตนาการขึ้นมาครับ เขาก็บอกว่าเหมือนก็แต่งเพลงนั่นแหละอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเหมือนแต่งเพลงนั่นแหละก็จินตนาการขึ้นมาว่าเอ้ยอันนี้มีรูเอาปลวกให้มันขึ้นออกมาจากรูคนวาดก็ยืนเกาหัวอยู่แป๊บนึงครับสักพักก็วาดออกมาได้ครับด้วยสีนะครับเพราะ
ครับ คือคือคือหลักๆแล้วช่างแสงนี่เป็นเป็นเป็นช่างทำกีต้าร์ให้กับวงคาราบาวโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับเป็นหลัก
จริงๆผมทำทั่วไปแหละครับทั่วไปแต่ทีนี้งานงานที่น้าแอดทำเยอะครับแล้วก็มันเป็นความท้าทายอย่างของน้าอ๊อดอย่างของน้าแอดอย่างเงี้ยผมก็จะ
คือตอนนี้ทำให้สองคน
ครับครับ
นะครับ
ครับ
คือเบสคือเบสนี่เราทำเสร็จ
ตอนนี้
ตัวที่ที่ผมเล่นอยู่ผมออกแบบ body เอง
ครับ
ๆครับ
ลักษณะคือการออกแบบก็คือ
ครับ
เขียนใส่นั่นนะอยากได้ไงใส่กระดาษแล้วเอาเข้าคอมพิวเตอร์
สีกระดาษ
ครับ
ใช้คอมพิวเตอร์เป็นคน
ลักษณะ
เพราะว่าเราต้องเอาคอมพิวเตอร์นั้นไปสั่ง ซี เอ็น ซีเครื่องตัด
นี่ครับจะจะร่างแบบด้วยกระดาษแบบนี้ครับ
กระดาษครับ
แบบเขียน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 อ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งใช้กระดาษลังกระดาษลังแล้วก็เขียนออกมาผมพอผมไปเจอนะเขาถ่ายรูปส่งมาฮะผมก็เอากระดาษนั้นดับไปแล้วก็ไปวางเลยแม่ก็เออ
ครับ
ก็เป็นจุดเป็นที่มาที่ เจอกันในวันนี้ครับ
ย้อนกลับไปอีกนิดนึงอ่านอกจากวงคาราบาวแล้วช่างแสงได้ทำกีต้าร์ให้กับศิลปินดังๆคนไหนบ้างที่ที่ที่นำขึ้นไปใช้จริงบนเวทีบ้าง
พี่กบไมโครครับพี่กบไมโครพี่กบแท็กซี่ นะครับ มีหลายท่านแหละครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้าแอดแล้วก็เบสของน้าอ๊อดนะครับผมก็จะไป
ผมทุกวันนี้ไอ้ตัวสีแดงผมเล่นอยู่ทุกวัน
ตาม ครับ ก็จะเห็นอยู่ที่คาราบาวเยอะครับ
คือตัวถัดมาจากนั้นนะฮะสองตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยผมเตรียมไว้หลายตัว ผมเพาะไม้ไว้เพาะไม้ไว้หมายถึงว่าเอาไม้มาต่อกันนะฮะ
ครับ
ปีหนึ่งละเขาไม่ทำให้ผมเลย ปีปี ผมก็เลย มัน
ครับ
มันน่าจะอีกปีไหม
ครับ ต้องต้องให้ ออกออกมาจากอ่าไอเดียนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปออกแบบกันแล้วก็มาสร้างกันคือน้องอ๊อดเล่นน้องอ๊อดเล่นแบบนี้มา สองสาม ปีแล้วทรงเดิมเนี่ยครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนะครับเป็นเป็นเวอร์ชั่นต่อไปนะครับ
ครับ
ส่วนทรงนั้นก็ถ้าชอบก็ยังยังทำไว้อยู่ทุกอย่างก็ยังยังอยู่ครับก็เลยผมต่อไม้ไว้แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงน้องกำลัง นั่งสมาธิอยู่ครับให้มันเกิดนิมิตขึ้นเพื่อที่จะ
ผมลืมไปละ
เขียนออกมา
คิดมาได้ประมาณเกือบห้าสิบตัวละ คิดเฉยๆนะ <laughs> ไม่ทำให้ผมดี
ทีนี้ทีนี้ผมผมขออนุญาตถามในมุมของของคนที่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องดนตรีสักเท่าไหร่เล่นดนตรีไม่เป็นความนิยมของการนำไม้ไทยมามาทำเครื่องดนตรีครับมีมานานหรือยังนิยมมากน้อยกัน
ครับ จริงๆแล้วมีมานานครับในมุมของช่างนะฮะมีมานานแต่
ก็พวกซออู้พวกเครื่องดนตรีไทยอะนะ
ครับแต่ไม่ได้ ไม่ได้รังสรรค์ออกมาแล้วก็ไม่ได้ทำขึ้นมาอย่างจริงจังไม่ได้ทดลองลองผิดลองถูกอย่างจริงจังแต่ทีเนี้ย เนื่องด้วยที่แบบว่าช่างที่จะทำกีต้าร์ทำเบสในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมีอ่าเรื่องต้นทุนนะครับต้นต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูง ถ้าเราทำแล้วทิ้งไปเนี่ยมันก็จะเสียต้นทุนตรงนั้นไป ถูกไหมครับแต่ถ้าถ้าอย่างอย่างน้าแอดนะครับมีมีการสนับสนุน คืออย่างน้าแอดสั่งตัวหนึ่งน้าแอดก็เป็นการซื้อกีต้าร์หนึ่งตัว แล้วก็ให้ช่างได้ทดลองด้วย ก็ผมก็ ผมกับทีมงานของผมเนี่ยก็เลยได้ทดลอง ได้ทำได้ความรู้อย่างจริงจังก็เลยเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดพวกนี้แหละครับ
ถือว่าถือว่านับณณวันนี้ก็กระแสก็เริ่ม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 กับเริ่มมีการใช้เยอะมากขึ้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับคนติดตามเรื่องนี้มากขึ้นครับแล้วก็สั่งกีต้าร์ครับถ้ามาสั่งกีต้าร์กับผมเนี่ย ผมขอไม้ไทยทั้งตัว ผมขอไม้ไทยครับอะไรเงี้ยสั่งเป็นกีต้าร์ไม้ไทยซะส่วนใหญ่ เรื่อง คนที่จะเข้ามาคุยกับผมคือเริ่มชัดเจนขึ้นครับที่ว่า จะไม่ได้ไม่เอาไม้อย่างอื่นอยากลองไม้ไทยที่น้าแอดเบสแบบน้าอ๊อดอะไรเงี้ยคือเขาจะพูดแบบนี้ขึ้นมาเลยโจทย์เราก็จะง่ายขึ้นมาว่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับ
นี่เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วเนาะอ่าอ่าอยากให้ทั้งสองท่านเชิญชวนศิลปินนักดนตรีหรือว่าใครก็ตามที่ที่รักในการเล่นดนตรีเล่นกีต้าร์นะครับว่าให้หันมาสนับสนุนการใช้ไม้ไทยจากผลงานช่างฝีมือคนไทยด้วยการเล่นเรื่องนอต
ครับ เอาแสงเอาบอกพี่ก่อนนะ
ครับ
ครับ ก็ อันนี้แหละที่เราเล่าให้ฟังคือไม้ไทย เราสามารถจะทำทั้งบ้านทั้งทั้งทุกอย่างเรือใครจะทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรได้ รวมทั้งเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีไม่ใช่เราเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มทำ ระนาดนี่ก็ไม้ไทย ซอต่างๆก็ไม้ไทยนะครับยกตัวอย่างขลุ่ยไม้ไผ่ไทยไม้ไทยด้วย
ครับ ไม้ไทยทั้งหมดมันให้เสียงได้
มีไม่ใช่เราเพิ่งทำแต่ทีนี้ การที่เราจะ ส่งเสริม ส่งเสริมของไทยมันก็ไปตรงไอ้ วัตถุประสงค์ของพี่แอดเขาอยาก จะส่งเสริมสินค้าไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะกีต้าร์ทุกอย่าง ที่อย่างเช่นเพลง Made in Thailand
ใช่ครับ
มันก็สามสิบห้าปีได้ไหม
ใช่ครับ
โดยประมาณแต่เมื่อปีที่แล้ว Made in Thailand เนี่ยกลับมาใหม่ด้วย น้องลิซ่า นะครับน้องลิซ่า บุรีรัมย์เรานี่แหละ ได้ มีหนังเรื่องหนึ่งชื่อ White Lotus ซึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งหลายหลายหลายท่านคงจะได้ได้ทราบนะฮะ
ครับ
แล้วนำเพลง Made in Thailand ไป เป็นเพลง title ครับเป็น title เลย มันก็เลยทุกคนก็เลยทั่วโลกนะ ตอนนั้นยอดวิวของของ YouTube ของ Made in Thailand เนี่ยจะสูงมากสูงจริงๆเพราะว่าบริษัท Warner Music Thailand เป็นคนดูแล ดูแลเรื่องนี้อยู่ แล้วแล้วนั่นแหละ ก็เริ่ม ก็เริ่ม พี่แอดคงจะคิดถึงเรื่องนี้ด้วย ส่งเสริม นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหัตถกรรมไทย
ครับ
นะฮะก็ช่วยกันนะนอกจาก
ครับ
เฟอร์นิเจอร์เครื่องจักสานหรืออะไรต่างๆนานานะของไทย รวมทั้งเยอะแยะของไทยทำ นะครับแล้วก็มาเป็น มาเป็นแล้วก็บังเอิญที่ คิด แสงก็คิด
ครับ
ก็คิดไม่ใช่ผมคิดนะเขาคิด
ครับ
นะ
ผมผมผมก็มาจากคำว่า Made in Thailand จริงๆครับจริงๆแล้วผมก็ทำกีต้าร์ที่ ไม้นอกกับไม้ไทยผสมกันมาก็หลายปีครับแล้วก็ มีหลายๆอย่างที่คิดแต่ว่าได้มารู้จักกับน้าอ๊อดได้ทำเบส น้าอ๊อดเล่าเกี่ยวกับ เพลง Made in Thailand ว่ามีอะไรอยู่ในเพลงบ้างเลยครับก็คือเรื่องราวต่างๆผมก็เลยมานั่งฟังเพลง Made in Thailand นะครับอย่างละเอียด ผมก็เลยคิด แล้วโทรหาน้าอ๊อดเลยครับว่า ผมจะทำกีต้าร์ให้น้าแอดจากไม้ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมจะหาให้เจอ นะครับผม
คือ
แล้ว
คือช่วงนี้ผมคิดว่า
ครับ
พี่แอดกำลังทดลอง
ครับ
ทดลองอะไรอยู่ในใจของแกแกอย่างแกก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะ
ครับ
เรื่องไม้ไทย ผมถือว่าอยู่อยู่ในการทดลองนะครับ
ครับ
คือแกก็ทำของแกออกแบบของแกทุกวัน ซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่รู้เลยว่าแกค้นหาอะไรอยู่
ใช่ใช่
นะครับ
แต่แต่ผมมันจะเข้าใจเพราะตอนเช้ามาเนี่ยไลน์แรกที่จะมาหาผมก็คือไลน์น้าแอดนะครับก็คือ จะเป็นการถามว่าวันนี้อยู่ไหมวันนี้ทำอะไรอะไรเงี้ยครับคือเขาก็คุยกันเรื่องการทำกีต้าร์รูปแบบทรงต่างๆตอนแรกก็จริงๆแล้วไม่ได้มันไม่ได้มาแค่นี้นะครับทรงอ่ะออกเป็นสิบทรงเลยครับ อ่าต่างๆนานาเป็นสิบเลย จนมาเจออะไรที่ลงตัวน้าแอดก็ผสมผสานกัน แต่ว่าโจทย์หลักๆก็คือหาให้เจอ ไม้ไทย ที่ทำกีต้าร์ได้หาให้เจอ ตอนนี้ทำไปก็มีที่ทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างครับ ก็เนื่องด้วยเราเพิ่งเริ่มนะครับ เริ่มทดลองอย่างที่น้องอ๊อดได้บอกไว้อะมันเป็นเรื่องจริงครับก็คือทดลองกันไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็เจอ หลายชนิดที่สามารถประกอบเป็นกีต้าร์แล้วเสียงดีได้ มันมีแต่ไม้อื่นๆที่เราเอามาลองแล้วมันไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นแล้วก็มันไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรมากมายมันได้ความรู้จากตรงนั้นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ยังไงอ่ะไม้ ประเทศไหนบ้านไหนผมว่าเหมือน คนที่อยู่ประเทศนั้นๆแหละ เขาจะคุ้นเคยกับสภาพอากาศ มากกว่าที่เราจะเอาของจากที่อื่นมา ครับก็สนับสนุนช่างไทยไม้ไทยครับต้องไปต่อได้นะครับ
แล้วอุปกรณ์นี้ตอนนี้ก็เริ่ม
เริ่มทำเองครับ
ไทยเมดละ
นะเริ่มเริ่มทำเองแล้วครับเริ่ม
โรงงานไหนที่ที่อเมริกา
อะไรที่ทำแล้วคุ้มค่าเราก็พยายามจะเริ่มสร้างเองแต่อย่างในส่วนที่ไม่สามารถ ไม่คุ้มค่าครับอย่างกีตาร์แบรนด์ ประเทศอื่นเนี่ยครับเขาก็ใช้แบรนด์ที่เป็นหลักๆเขาต้นทุนในการผลิตมันต่างกัน เราก็ยังต้องอยอมรับในจุดนั้นอยู่เพื่อเพื่อจะได้ไม่ ไป จมอยู่ในไอ้แบบว่าสิ่งที่แบบมันไม่ได้มาตรฐานในบางจุด เรียกความเชื่อมั่นอย่างอย่างลูกบิดอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องใช้ของนอกอย่างเรื่องปิกอัพเนี่ยผมก็เริ่มทำเองละนะครับก็เริ่มทำเริ่มทำเองกันละ
แม้แม้กระทั่งเราไม่ใช่ไม้อย่างเดียวนะฮะเสียงที่ได้ อ่าเราอันนี้เขาเรียกปิกอัพนะ
ครับ
ตัวรับเสียงนะครับ แล้วพูดถึงเบสผมข้างในมันจะมี preamp คือวงจรขยายปรับเสียงมันจะมี
ครับ
อันนี้มันมันคิดว่ามันอันนี้มีวงจรไหม
มีครับมี
ไม่มีนิดเดียว
มีนิดเดียว
ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะไม่ได้ใช้ถ่าน
ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่
แต่ของเบสนี่ต้องใช้
ครับ
นะครับ ทีนี้จะบอกว่าไม่ใช่ไม้อย่างเดียว
ครับ
ไม้เป็นส่วนประกอบประกอบของของของเบสที่ที่
อืม
ที่มันมันต้องต้องต้องเลือกเลือกดูว่าเราจะใช้ของประเทศไหน อย่างเช่นไม้เว้งก็เป็นของแอฟริกัน
เวงเก้ครับ
ไม้ต่างๆที่ที่อเมริกาไปหรือไปทำนะฮะมันก็มาจากเอ่อแอฟริกันบ้างแอฟริกาบ้างมาจากหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับ ทีนี้เราก็จะจะพูดถึงถึงไอ้ตัวเนี้ยพี่อยากพูดนิดหนึ่ง
วงจร
เวลาเวลาพี่พี่พี่ไปซื้อเบส พี่จะเอาแนบตัวอะไร พี่จะดีด
อืม
ถ้ามันสะเทือนมานี่พี่พี่ถือว่าโอเค ถ้าดีดแล้วมันด้านๆอ่ะ ดึงก็หายไปแล้ว แต่ถ้าเราดีดแล้วบึ้งยาวๆ
ครับ
พี่ว่าตัวนี้ดี คือ sustain มันยาว
อ่า
นะครับ เพราะเบสส่วนใหญ่นี่มันเสียงมันต้องยาว
ครับ เมื่อกี้
ๆ มันก็เหมือนอาจจะเหมือนกันว่าผมรู้นะกีต้าร์ว่าผมไม่ได้คนกีต้าร์แล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมด
ค่ะ
เราต้องรวมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดด้วย
แต่ของเบสน้อนะครับจะจะ
อืม
สำคัญที่วงจร วงจรต้องต้องนิ่งจริงๆสำคัญที่วงจรมากๆด้วย
มันด้วยด้วยฮะมันด้วยกัน
แล้วก็
หนึ่งไม่จีไม่ฮัม
แมทกับไม้ด้วย ครับ
ไม่ไม่ต่างๆอ่ะ
ครับ
เสียงต้อง
ผมก็จะมีพี่แก้วครับช่างแก้วคอยเป็นที่ปรึกษาเรื่องวงจรต่างๆ
อืม
ไม่ใช่วงจรเบสอย่างเดียวนะวงจรกีตาร์ด้วย
เนี่ย ไม่แม้กระทั่งสายนะ
เนี่ยวงจร
string เนี่ย สายเนี่ย
ครับ
ต่างยี่ห้อ ต่างราคามีผล ผมเจอมาละ ผมซื้อในไอเนี่ยสั่งออนไลน์มา
ครับ
ราคาถูก ผมก็ใส่ เอ๊ะเบสผมเป็นไรมันเบา
<laughs>
เออ
ไม่สัก
ทีนี้เวลาเราซื้อมาใหม่ บอกตรงว่าไอ้สายเนี่ย มันมีทั้งของ <laughs> อะไรเทียบอะไรแท้อะไรเกือบเหมือนอะไรเงี้ยมันเสียงมันความดังหรืออายุการใช้ต่างกัน มันมันหมายถึงว่ามันประกอบกันไปหมดนั่นแหละนะครับ เหมือนกับเหมือนกับรถซื้อรถเอ่อซุปเปอร์คาร์มาคันหนึ่งคันยี่สิบสามสิบล้าน ยางมันก็ต้องดีด้วย
ครับ
ไปใส่ยางมันก็ไม่ได้มันก็ต้องต้องต้องประกอบกันหมดอ่ะ
องค์ประกอบทั้งหมดมันก็ต้องต้องควบคู่กันไป
แม้กระทั่งน้ำมันที่ที่เติมนะครับ เลยจะบอกว่าไม้ก็เป็นส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งซึ่งช่วยให้เสียงดีไอ้อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ก็ช่วยกันช่วยกันหมดเมื่อมันลงตัวเมื่อไหร่อันนั้นแหละนะครับเพราะพี่พี่เปลี่ยนเบสบางทีใส่วันหนึ่งโอ้ถอดทิ้งแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้ ปิกอัพมาปิกอัพเป็นเป็นเป็นลังเลย อยากทดลอง
ครับ
นะพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราก็ไปหยิบอันเก่า
ครับ
มาทดลองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันอาจจะดีก็ได้ <laughs> ดังนั้นมันยังไม่มีอะไรที่ที่ที่ fix นะที่ที่
ใช่ยังไม่ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าลงลงบล็อกของมันเนี่ยตรงโดยตรงยังยังไม่เป็นอย่างนั้นต้องทดลองครับ
เออ เออ ครับเหมือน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 ตากล้องเนี่ยเวลา close up ใช่ไหมเวลาไอ้ไม่ใช่ close up หมายถึงว่าเวลาให้มัน ให้ภาพมัน
โฟกัส
โฟกัส
ครับ
ใช่ไหมมันต้องเลื่อนไปเลื่อนมา
ครับ
จะบอกให้ตรงนี้เราโฟกัสก็ไม่ใช่
มันยังไม่ชัดยังเบลอบ้างอะไรครับอ่า
มันต้อง ต้องเอาของจริง นะครับนี่นี่คือคือสิ่งหนึ่งที่
กำลังค้นหา
มันมีความทั้งแน่นอนและไม่แน่นอนและความพอดีของเขา
ครับ
นะครับ
ท้ายๆแล้วครับผลบ้านไล่แล้วอ่าอยากให้สองท่านทั้งสองท่านฝากผลงานหน่อยนอกว่ายังยังทุกวันนี้ก็ยังมีการทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ครับทัวร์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 เกือบทุกวันครับ
ครับ
วันนี้ผมผมเพิ่งเมื่อวานผมเล่นบุรีรัมย์
ครับ
นะครับ
วันนี้สุรินทร์
ร้านอะไรนะ
ตะวันแดง
เออตะวันแดงบุรีรัมย์วันนี้ตะวันแดงสุรินทร์
สุรินทร์
ครับ
พรุ่งนี้ตะวันแดงอุบล
อืม
อีกวันหนึ่ง
ขอนแก่น
ตะวันแดงขอนแก่น
อ๋ออยู่แฟนคลับอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปเจอได้
นะครับ ครับครับครับไปเจอได้แล้วก็มีงานต่างๆ เราวันที่สิบเจ็ดนี้สิบเจ็ดตุลานี้เรามีงานแสดงที่ ญี่ปุ่น
ครับ
ครับนะครับ หนึ่งหนึ่งครั้ง แต่ผมไปห้าวัน
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่แสงก็ฝาก
แล้ว
ส่วนส่วนผมก็ฝากนะครับฝากผลงานการสร้างกีต้าร์ด้วยไม้ไทยของผมนะครับในเพจแสงกีต้าร์นะครับแสงกีต้าร์และทีมงานช่างแสงนะครับก็คือมีช่างหลายคนในนั้นก็ผมก็พยายามแชร์ทีมงานทุกคนเข้าไปนะครับกับทรงกีต้าร์ใหม่ๆที่นายแอดออกแบบนะครับแล้วก็การศิลปะของช่างอันหมาหลงนะครับ
ติดตาม ผลงานได้ที่ไหนบ้าง
ก็จะมีหลายหลายท่านนะครับช่างหลายท่านที่อยู่ในในเพจผมเป็นเพื่อนผมครับทั้งไม่ว่าช่างนุช่างมนชัยพี่วิทย์เลยครับก็จะอยู่ในเพจแสงกีต้าร์ทั้งหมดครับก็ ฝากติดตามด้วยครับ ช่างไทยไม้ไทยไปต่อได้ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ นี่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 ดู มันต้องอย่างนี้แล้ว ผมจะมาวันนี้ ผมจะมาหาน้าวันนี้
ครับ
มันก็เลยต้องอยู่ในกีต้าร์พี่อะนะ วันนี้วันดีด้วยหกตุลา